ว่าสำนักปฏิบัติถูกตรงไหน แล้วปฏิบัติอะไร อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างเพื่อเข้าใจถูกต้อง เพราะฉะนั้นทำอะไรที่นั่นที่จะเข้าใจถูกต้อง และเข้าใจอะไร ให้คิดให้ไตร่ตรอง
ค่ะ
ไม่ใช่ให้เชื่อค่ะ แต่ฟังแล้วไตร่ตรองซิว่าคำไหนผิดที่พูดมาแล้วเนี่ยทราบไหมว่าทำไมจึงพูดแรง เพื่ออะไร อยู่ดีๆไม่ดีเหรอ พูดคำหวานๆพูดคำเพราะๆดีกว่าไหม แต่ไม่รู้เรื่อง ไม่มีปัญญาเลยสักนิดเดียว และแรงอย่างนี้ถามว่าเข้าใจไหม
ก็
เพื่อเข้าใจใช่ไหมฟังธรรมะไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินคำแรงอย่างนี้แล้วเข้าใจไหม จุดประสงค์อยู่ที่ว่าเข้าใจไหม
อืม
และเข้าใจว่าอย่างไร จะได้รู้ว่าถูกผิดอย่างไร พระธรรมกล่าวไว้ว่าอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสคำว่าภิกษุลามกหรือเปล่า คำของพระองค์หรือเปล่า
ค่ะ
แรงไหม
แรงสำหรับผู้ที่ไม่ตรงค่ะ
ก็ต้องพิจารณา แรงแล้วเข้าใจหรือเปล่า
อืม
คนตรงเข้าใจได้ คนไม่ตรงเข้าใจได้ไหม
ค่ะ
จะพูดอะไรก็พูดกันได้ทั้งนั้นนะคะ แต่รู้ไหมว่าพูดเพื่ออะไร พูดเพราะอะไร เพราะหวังดีหรือหวังร้าย สิ่งที่ผิดไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ผิดกันต่อไปอย่างนั้นหรือ ลองบอกมาสิว่าสำนักปฏิบัติถูกตรงไหน แล้วปฏิบัติอะไร อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างเพื่อเข้าใจถูกต้อง เพราะฉะนั้นทำอะไรที่นั่นที่จะเข้าใจถูกต้อง และเข้าใจอะไร นี่เป็นคำพูดแรงหรือเปล่า หรือว่าเหตุผล ให้คิดให้ไตร่ตรอง
ค่ะ
ไม่ใช่ให้เชื่อค่ะ แต่ฟังแล้วไตร่ตรองซิว่าคำไหนผิดที่พูดมาแล้วเนี่ย
อืม
และเป็นความหวังดีหรือเปล่าที่พูด คนอื่นบอกอย่าพูดเลย เดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่สบายใจ ถ้าเขาไม่สบายใจแต่เขาเข้าใจถูกล่ะ ควรพูดไหม หรือจะปล่อยให้เขาสบายใจแต่ไม่เข้าใจ อย่างนั้นหรือเป็นเพื่อนจริงๆ เพื่อนที่ดี เพื่อนแท้ เพื่อนแท้ย่อมไม่ให้ใครไปในทางที่ผิดเลยค่ะ ถึงเขาจะชังยังไงก็ตามแต่ แต่หวังดีต่อเขาที่จะให้เขาได้เข้าใจถูกต้อง ไม่หวั่นไหวใครจะรักจะชัง หรือเมื่อเราไม่ได้ทำเพื่อใครรักใครชัง แต่ ทำเพราะหวังจะให้ได้เข้าใจถูกต้อง มีอะไรที่ผิดก็บอกมา เราจะได้ชี้แจง
ความไม่เข้าใจธรรมะมีมากค่ะอาจารย์
ค่ะ พูดกันได้
ก่อนหน้านี้ผมก็ส่วนมากจะปฏิบัติสมาธินะครับแล้วก็สวดมนต์ภาวนานะครับคือไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนะครับ แต่พอได้มา ฟังท่านอาจารย์บรรยายนะครับก็เริ่มสนใจนะครับเอ๊ะท่านอาจารย์บอกระลึกลักษณะของสิ่งที่ปรากฏทางทวารทั้ง6นะครับคราวนี้ทีแรกก็เริ่มระลึกก็ไม่ค่อยทราบอะไรนะครับท่านอาจารย์แต่พอได้ศึกษาพระอภิธรรมได้ศึกษาเรื่องของจิตเจตสิกไปพอสมควรนะครับสติถึงเริ่มเกิดมากขึ้นบ้างนะครับ เรื่องทิฏฐิคตะสัมปยุตคือความคิดเห็นที่ประกอบกับความเห็นผิดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ส่วนมากจะปฏิบัติสมาธินะครับแล้วก็สวดมนต์ภาวนานะครับ คือไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนะครับ แต่พอได้มา ฟังท่านอาจารย์บรรยายนะครับก็เริ่มสนใจนะครับเอ๊ะท่านอาจารย์บอกระลึกลักษณะของสิ่งที่ปรากฏทางทวารทั้ง6นะครับคราวนี้ทีแรกก็เริ่มระลึกก็ไม่ค่อยทราบอะไรนะครับท่านอาจารย์แต่พอได้ศึกษาพระอภิธรรมได้ศึกษาเรื่องของจิตเจตสิกไปพอสมควรนะครับสติถึงเริ่มเกิดมากขึ้นบ้างนะครับ การที่ว่าเราเจริญสตินี้เราไม่ต้องสามารถจำชื่อจิตได้นี้ก็สามารถระลึกได้แต่กับผมมีความคิดเห็นว่าเจตสิกน่าจะจำได้บ้างนะครับเพราะว่าขณะที่ระลึกนี้รู้สึก ลักษณะของเจตสิกจะปรากฏชัดนะครับถ้าไม่ใช่ทวิปัญจวิญญาณนะครับ เป็นอารมณ์ทางใจอย่างอิสสามัจฉริยะมานะอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องจำชื่อได้ไหมคะ อย่างรู้สึกเจ็บเนี่ย ความรู้สึกเจ็บเนี่ย ไม่ต้องจำชื่อได้ไหมคะ ความรู้สึกรู้สึกแล้ว อย่าลืมว่าความรู้สึกกำลังรู้สึกแล้ว ไม่ต้องจำชื่อได้ไหม
รู้สึกว่าคือขณะระลึกก็ไม่ต้องจำนะครับ
ค่ะ
แต่ขณะศึกษานะครับก่อนที่จะเจริญสติรู้สึกว่าการที่สามารถ ทราบชื่อของเจตสิกเมตตาหมายถึงสภาพธรรมะที่มีความเอ็นดูหรือว่าสงสารต่อผู้ที่ได้รับความทุกข์อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วนี่กลับกันนะคะ กลับกันที่ว่าสภาพธรรมะเนี่ยค่ะมี ถ้าไม่อาศัยชื่อเราไม่สามารถจะเข้าใจในสภาพธรรมะนั้นได้ถูกต้อง แต่ไม่ได้หมายความว่ามีสภาพธรรมะปรากฏแล้วเราจำเป็นจะต้องไปรู้ชื่อ แต่การที่เราฟังชื่อต่างๆนะคะ ชื่อของเจตสิกเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้รู้ลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะแต่ละอย่างซึ่งใกล้เคียงกัน และก็อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้คิดว่าสภาพธรรมะอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมะที่แสดงไว้โดยพยัญชนะต่างๆโดยละเอียดเนี่ยก็เพื่อให้เราเข้าใจลักษณะที่ละเอียดของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนี่นะคะเพื่อเข้าใจลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏให้ถูกต้อง ที่ใช้ชื่อต่างๆเนี่ยเพื่อจุดมุ่งหมายอันนี้ค่ะเพื่อให้เข้าใจลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาเนี่ยเราก็จะมีชื่อรวมไปด้วยในความจำของเราใช่ไหมคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปท่อง หรือจะต้องไปท่องแต่หมายความว่าจากการได้ยินชื่อทำให้เราสามารถจะพิจารณาสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะเราได้ยินชื่อนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเนี่ยอย่างแข็งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็กำลังปรากฏจะใช้คำว่าอะไรก็ตามแต่หรือว่าความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นจะใช้ชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่ใช้ชื่อเพื่อให้สามารถเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะ
ครับขอบพระคุณครับ เรื่องทิฏฐิคตะสัมปยุตคือความคิดเห็นที่ประกอบกับความเห็นผิดนะครับ กับผมพิจารณาแล้วมีข้อที่น่าพิจารณาข้อหนึ่งนะครับคือว่าความเห็นผิดขณะที่ไม่รู้ลักษณะของปรมัตถธรรมนะครับคือว่า ท่านเห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลแต่ว่าขณะนั้นท่านไม่มีทิฏฐิคตะสัมปยุตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าพิจารณาว่าความเห็นในเรื่องของปรมัตถ์ซึ่งผู้ที่ท่านได้รู้แจ้งเห็นจริงในพระธรรมที่ทรงแสดงนั้นก็รู้ว่าเป็นนามธรรมรูปธรรมแสดงว่านอกจากจะมีความเห็นในเรื่องของปรมัตถ์ว่าเป็นนามเป็นรูปแล้วความเห็นในบัญญัติก็จะแตกต่างจากก่อนที่ได้เข้าใจพระธรรมใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วนี่นะคะถ้ายังไม่ได้ศึกษาพระธรรมเนี่ยจะไม่รู้จักปรมัตถธรรมถูกไหมคะ
ครับ
ไม่รู้จักธรรมะ ฟังแต่เรื่องราวแต่ว่าไม่เข้าใจจริงๆว่าสภาพธรรมะจริงๆเนี่ยที่ทรงแสดงไว้เนี่ยกำลังปรากฏอยู่ทุกขณะ แสดงว่าที่เราเคยศึกษาพระอภิธรรมมัทสังคหะมานะคะจะกี่ปริเฉทก็ตามให้ทราบว่าเป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้
คือขณะที่ท่านเห็นเป็นคนนะครับคือว่าไม่รู้ลักษณะของนามและรูปนะครับ ท่านก็ไม่มีทิฏฐิคตะสัมปยุตใช่ไหมครับ
คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะเลยเห็นเป็นคนนะคะคนที่ศึกษาธรรมะแล้วก็ยังเห็นเป็นคน หรือคนที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นถึงพระอรหันต์แล้วก็ยังเห็นเป็นคน แสดงเห็นว่าการที่เห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเนี่ยค่ะไม่ใช่ต้องประกอบด้วยความเห็นผิดเสมอไปเพราะเหตุว่ามีสัญญาความจำในสิ่งที่ปรากฏนะคะทางตาและทางใจเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรหรือเป็นใคร นี่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ความเห็นผิดค่ะ เพราะเหตุว่าเป็นสัญญาความจำ ที่เคยเห็นเพราะฉะนั้นก็จำได้ แต่ถ้าเป็นความเห็นผิดนะคะคือเชื่อจริงๆค่ะว่าเนี่ยเป็นคนจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ต้องเป็นคนที่เที่ยงด้วยเป็นคนนั้นคนนี้ ไม่ได้รู้เรื่องของธรรมะเลยและมีความเห็นว่าต้องเป็นอย่างนี้ มีความยึดมั่นในความเห็นนั้น เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะในสมัยโน้นกับในสมัยนี้ผิดกันนะคะสมัยโน้นผู้ที่ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเนี่ยค่ะฟังพระธรรม ซึ่งทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะจริงๆที่กำลังปรากฏในขณะนี้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจโดยละเอียดให้คนนั้นเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยนะคะคือเพื่อเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ศึกษาเพื่อเข้าใจจริงๆผู้นั้นไม่ได้เบือนหน้าจากพระสัทธรรม
คือการเรียนปริยัติถูกต้องดีแล้วผู้นั้นต้องปฏิบัติครับ ต้องเป็นไปตามเหตุและผล คนที่ศึกษาเข้าใจดีแล้วนะที่จะไม่ปฏิบัติจะไม่มีนะครับ นอกจากว่าปริยัติคือการเรียนศึกษายังไม่ดีพอ ในสมัยก่อนที่พระเจ้ากำลังแสดงธรรมนะครับ
ค่ะ
ฟังธรรมอยู่นั่นก็คือปริยัติพิจารณาตามนั่นก็คือปฏิบัติ เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบแล้วปฏิเวทะก็เกิดขึ้น ไม่ได้แยกอย่างนี้ในสมัยนี้คนมีปัญญาน้อยนะครับแล้วก็แยกก็เรียนอย่างมากมายเลยให้เข้าใจแล้วปฏิบัติสมัยก่อนก็รวบรัดสิกขาเกิดพร้อมกันเกิดคือว่าในระดับเดียวกันสิกขา
ค่ะ
ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ค่ะ
ถ้าไม่มีปริยัติก็ปฏิบัติไม่ถูกนะครับถึงจะไม่เบือนหน้าหนีก็ปฏิบัติไม่ถูกก็เหมือนเบือนหน้าหนีนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีปริยัติก็ปฏิบัติไม่ถูกนะครับในสมัยก่อนที่พระเจ้ากำลังแสดงธรรมนะครับ
ค่ะ
ฟังธรรมอยู่นั่นก็คือปริยัติพิจารณาตามนั่นก็คือปฏิบัติ เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบแล้วปฏิเวทะก็เกิดขึ้น ไม่ได้แยกอย่างนี้ในสมัยนี้คนมีปัญญาน้อยนะ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าไม่สนใจไม่ใฝ่ใจศึกษา พระสัทธรรมก็ถ้าไม่ศึกษาในที่นี้พระสัทธรรมถ้าจะหมายเอาปริยัติคือไม่สนใจที่จะศึกษาปริยัติคือพระไตรปิฎกและอรรถกถาเนี่ยนะคะแล้วก็มุ่งที่จะปฏิบัติอย่างเดียวเนี่ยมุ่งที่จะปฏิบัติอย่างเดียวเนี่ยนะคะแล้วปฏิบัติเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพระสัทธรรมด้วยอันนี้เขาก็ไม่ได้เบือนหน้าหนีพระสัทธรรมใช่ทั้งหมดคือเบือนหน้าหนีเฉพาะที่เป็นปริยัติสัทธรรมแต่ว่าไม่ได้หนีการปฏิบัติเนี่ยนะคะจะเรียกว่าเป็นเหตุที่ว่าให้เกิดทิฏฐิคตสัมปยุตได้ไหมคะ เพราะว่าเบือนหน้าหนีจากปริยัติแต่ไม่ได้เบือนหน้าหนีจากปฏิบัติ
ถ้าไม่มีปริยัติก็ปฏิบัติไม่ถูกนะครับถึงจะไม่เบือนหน้าหนีก็ปฏิบัติไม่ถูกก็เหมือนเบือนหน้าหนีนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในทางตรงข้ามอีกท่านหนึ่งสมมุติว่ามีอีกท่านหนึ่งเบือนหน้าหนีจากปฏิบัติมุ่งแต่จะสนใจศึกษาปริยัติอย่างเดียวอันนี้ก็เบือนหน้าหนีจากปฏิบัติก็เป็นบางส่วนของพระสัทธรรมอีกเหมือนกัน
คือการเรียนปริยัติถูกต้องดีแล้วผู้นั้นต้องปฏิบัติครับ ต้องเป็นไปตามเหตุและผล คนที่ศึกษาเข้าใจดีแล้วนะที่จะไม่ปฏิบัติจะไม่มีนะครับ นอกจากว่าปริยัติคือการเรียนศึกษายังไม่ดีพอ ในสมัยก่อนที่พระเจ้ากำลังแสดงธรรมนะครับ ฟังธรรมอยู่นั่นก็คือปริยัติพิจารณาตามนั่นก็คือปฏิบัติ เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบแล้วปฏิเวทะก็เกิดขึ้น ไม่ได้แยกอย่างนี้ในสมัยนี้คนมีปัญญาน้อยนะครับแล้วก็แยกก็เรียนอย่างมากมายเลยให้เข้าใจแล้วปฏิบัติสมัยก่อนก็รวบรัดสิกขาเกิดพร้อมกันเกิดคือว่าในระดับเดียวกันสิกขา ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ค่ะท่านอาจารย์สุจินต์มีความเห็นยังไงคะ
ค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าต้องเกี่ยวเนื่องกันค่ะเพราะเหตุว่าถ้าเราใช้คำว่าเบือนหน้าจากพระสัทธรรมเนี่ยต้องทั้งหมดนะคะตั้งแต่ขั้นปริยัติ เพราะเหตุว่าบางคนเนี่ยพอบอกว่าพระอภิธรรมไม่เรียนเลยไม่ฟังเลย ไม่สนใจเลยนั่นก็พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งสนใจค่ะแต่ว่าสนใจที่จะรู้นะคะแต่ว่าไม่ได้สนใจที่จะเข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการเรียนนี้ให้ทราบว่าเท่าที่เราเห็นผลของการศึกษาพระอภิธรรมเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยค่ะมีความจำดีมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะสอบได้ที่หนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าไม่เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นให้ทราบได้ค่ะว่าการฟังพระธรรมเนี่ยนะคะต้องเป็นผู้ที่ตั้งจิตไว้ชอบจริงๆว่าเราฟังธรรมะหรือเรามาศึกษาธรรมะเรื่องจิตเรื่องเจตสิกพวกนี้ค่ะเพื่ออะไร ถ้าเพื่อจะสอบ จุดประสงค์ถูกไหม เพราะว่าบางคนบอกว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเลยนะคะมาเรียนพระอภิธรรมก็ยังดีที่ว่าจะได้ใช้เวลาที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นก็มุ่งมั่นนะคะขยันมากอ่านตำราอะไรทุกอย่างนะคะแล้วก็สอบด้วยก็ถามบอกว่าสอบทำไมก็บอกว่าก็จะได้ให้ตัวเองขยันขึ้นเพราะว่าถ้าไม่มีการสอบก็จะไม่ขยันคล้ายๆกับว่าจะเรียนแบบเรียนเล่นๆเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วนั่นเป็นจุดประสงค์ของการศึกษาธรรมะหรือเปล่า นั่นเป็นการที่จะเข้าถึงพระสัทธรรมหรือเปล่า เพราะเหตุว่าถ้าจะเรียนแบบ ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ท่องได้บอกวันที่ได้เหตุการณ์ได้ทุกอย่างจะท่องมหาสติปัฏฐานสูตรรัตนสูตรหรืออะไรก็ตามแต่ท่องได้หมดนะคะแต่เข้าใจ ธรรมะหรือเปล่าสิ่งที่กำลังพูดหรือสิ่งที่กำลังกล่าวถึง เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าผู้ที่เบือนหน้าจากพระสัทธรรมเนี่ยถ้าไม่พิจารณาจริงๆนะคะเพียงไปโรงเรียนเรียนพระอภิธรรมแล้วจะบอกว่าผู้นั้นไม่ได้เบือนหน้าจากพระสัทธรรมได้ไหมถ้าการเรียนนั้นเป็นไปเพื่อเพียงจำนะคะท่องได้บอกได้จิตมีกี่ดวงเจตสิกมีเท่าไหร่จิตนี้เกิดร่วมกับเจตสิกเท่าไหร่แต่ไม่รู้ธรรมะเลย ไม่เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจริงๆเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะในสมัยโน้นกับในสมัยนี้ผิดกันนะคะสมัยโน้นผู้ที่ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเนี่ยค่ะฟังพระธรรม ซึ่งทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะจริงๆที่กำลังปรากฏในขณะนี้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจโดยละเอียดให้คนนั้นเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยนะคะคือเพื่อเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ศึกษาเพื่อเข้าใจจริงๆผู้นั้นไม่ได้เบือนหน้าจากพระสัทธรรม แต่ถ้าการศึกษานั้นไม่เป็นไปเพื่อที่จะเข้าใจ ไม่มีทางที่จะถึงและไม่มีทางที่จะรู้ว่าปริยัติสัทธรรมนั้นคืออะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นที่จะว่าไปปฏิบัติไม่มีหนทางที่จะเป็นไปได้หรือว่าผู้ที่เรียนแบบที่ว่ายังไม่สนใจปฏิบัตินะคะสนุกสนานกับการเรียนชอบฟังเป็นเรื่องความรู้เป็นเครื่องเจริญปัญญารับสมองรับสติปัญญา เหมือนกับว่าตัวเองจะมีความสามารถที่จะรับฟังพิจารณาเหตุผลนะคะแต่ไม่เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นผู้นั้นก็ ไม่ได้เห็นประโยชน์จริงๆนะคะว่าเรียนเพื่ออะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีสภาพธรรมะกำลังปรากฏ
ฉะนั้น
และผู้เดียวที่สามารถจะให้เราสามารถที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้ถูกต้องคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น บุคคลอื่นไม่สามารถจะมาชี้แจงนะคะเรื่องสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏทางตาเกิดดับไม่ใช่ตัวตนมีเหตุปัจจัยก็เกิดขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว นี่แสดงให้เห็นว่ามีสภาพธรรมะที่ปรากฏแล้วเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นการฟังพระสัทธรรมหรือปริยัติสัทธรรมเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นแล้วก็ประจักษ์ความจริงได้
ค่ะเพราะฉะนั้นจะเป็นการเบือนหน้าหนีพระสัท
เพราะฉะนั้นคบที่นี่ไม่ได้หมายความว่าคบบุคคลนะคะแต่เป็นผู้ระวังที่จะคบความเห็นที่ถูกต้อง
แสดงว่าใจไม่ได้น้อมตามไป
ค่ะนี่แสดงเห็นว่านี่คือการคบนะคะคบความเห็นคบความคิดเห็นซึ่งอาจจะแวดล้อมตัวเราตลอดเวลาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอยู่ในโลกของตัวเอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีความเห็นต่างๆซึ่งมาจากบุคคลต่างๆแต่เราสามารถที่จะเลือกได้โดยที่ว่าเรายังต้องคบเขาแต่ว่าไม่คบความคิดเห็นที่ผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเราจะคบกับใครก็ตามแต่ว่าเราจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองที่จะต้องมีความเชื่อ
ค่ะ พิจารณาให้ถูกต้องค่ะ
พิจารณาที่จะเชื่อในสิ่งที่เป็นเหตุผลใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะทีนี้เกี่ยวกับการคบหาสมาคมกับบุคคลผู้ที่มีทิฏฐิวิบัติเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราเองก็ดีหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรู้จักของเราก็ดีเนี่ยนะคะคบหาสมาคม กับผู้มีทิฏฐิวิบัติคือถลำตัวเข้าไปคบหาสมาคมไปคลุกคลีกับเขาแล้วเนี่ยนะคะการที่จะถอนตัวออกมาเนี่ยจะมีแนวทางยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
เราจะช่วยคนอื่นได้ก็เฉพาะคนที่เขามีความเห็นอย่างไม่มีทิฏฐิอย่างมั่นคง ถ้าหากว่าคนนั้นมีความเห็นอย่างมั่นคงแล้วก็มันยากครับช่วยไม่ได้ครับ
คุณกฤษณาคงจะหมายความว่าการเสพที่นี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่หมายความแต่เฉพาะการคบหาสมาคม เช่นคบกับความเห็น คือเรามีเพื่อนเยอะนะคะมีญาติพี่น้องมากแล้วก็ต่างคนก็มีความเห็นต่างๆกันแต่ละคนมีความเห็น เพราะฉะนั้นการเสพที่นี่หมายความว่าคบกับความเห็น
คบกับความ
ถ้าไม่ใช่คบกับบุคคลค่ะบุคคลเราต้องคบอยู่แล้วเพราะเหตุว่าเป็นญาติบ้างเป็นพี่น้องมิตรสหายบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะเลิกคบเขาเพราะบอกว่าคนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิคนนั้นเข้าใจผิดหรืออะไรเราจะไม่มีใครเลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีความเห็นที่ผิดๆคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่นี่คงจะหมายความถึงคบความเห็นนะคะเพราะเหตุว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเห็นยังมีเพื่อน10คนแล้วก็แต่ละคนก็มีความเห็น10อย่างเราจะคบกับความเห็นไหน
ค่ะ
เราก็ต้องเป็นผู้ที่พิจารณาด้วยความแยบคายว่าอันนี้มีเหตุผลอันนั้นไม่มีเหตุผลเท่าที่เคยได้ฟังเร็วๆนี้นะคะก็มีคนมาชักชวนค่ะบอกว่าเคยได้ยินลัทธิศาสนาอันนี้ไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลัทธิศาสนาซึ่งมาจากพระสูตรหนึ่งนะคะก่อนพระผู้มีพระภาคปรินิพพาน8ปี ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องตื่นเต้นนะคะ ก็ถามเหตุผลว่าแล้วพระสูตรอื่นๆล่ะ และธรรมะอื่นๆที่ทรงแสดง45พรรษาไม่มีความหมายอะไรเลยหรือ ทำไมถึงจะต้องมาตื่นเต้นกับพระสูตรซึ่ง ทรงแสดงก่อนปรินิพพาน8พรรษาคำตอบก็ไม่มี ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องตื่นเต้นนะคะ ก็ถามเหตุผลว่าแล้วพระสูตรอื่นๆล่ะ และธรรมะอื่นๆที่ทรงแสดง45พรรษาไม่มีความหมายอะไรเลยหรือ ทำไมถึงจะต้องมาตื่นเต้นกับพระสูตรซึ่ง ทรงแสดงก่อนปรินิพพาน8พรรษาคำตอบก็ไม่มี เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่านะคะอะไรก็ตามซึ่งไม่มีคำตอบที่ถูกต้องหรือว่าพอที่จะให้เข้าใจได้นั่นคือความเห็นผิด เท่าที่เคยได้ฟังเร็วๆนี้นะคะก็มีคนมาชักชวนค่ะบอกว่าเคยได้ยินลัทธิศาสนาอันนี้ไหมนะคะ เป็นลัทธิศาสนาซึ่งมาจากพระสูตรหนึ่งนะคะก่อนพระผู้มีพระภาคปรินิพพาน8ปี ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องตื่นเต้นนะคะ ก็ถามเหตุผลว่าแล้วพระสูตรอื่นๆล่ะ และธรรมะอื่นๆที่ทรงแสดง45พรรษาไม่มีความหมายอะไรเลยหรือ ทำไมถึงจะต้องมาตื่นเต้นกับพระสูตรซึ่ง ทรงแสดงก่อนปรินิพพาน8พรรษาคำตอบก็ไม่มี เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่านะคะอะไรก็ตามซึ่งไม่มีคำตอบที่ถูกต้องหรือว่าพอที่จะให้เข้าใจได้นั่นคือความเห็นผิด เพราะฉะนั้นผู้ที่จะศึกษาพระธรรมได้ผลจริงๆนะคะคือรู้ว่าศึกษาเพื่ออะไร และรู้ว่าพระธรรมคำสอนทั้งหมดเนี่ยค่ะเพื่ออย่างเดียวคือเพื่อการละ โดยเฉพาะละอะไร สมุทัย ทุกคนคงรู้จักอริยสัจสี่ใช่ไหมคะทุกขอริยสัจ สภาพธรรมะที่เกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทุกขสมุทัยอริยสัจจะ โลภะแน่นอน เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าเราไม่ได้รู้จักโลภะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าโลภะเป็นสิ่งที่ควรละแต่ถ้าเป็นผู้ที่ตรงต้องตรงตั้งแต่ต้นนะคะคือตรงคือรู้ว่าพระพุทธศาสนานั้นเพื่อละ ละอะไร ละความไม่รู้ละความไม่เข้าใจละความเห็นผิด เนี่ยค่ะเป็นต้นตอที่จะต้องละ ละโลภะ ซึ่งเกิดร่วมกับความเห็นผิด เพราะฉะนั้นขณะที่ศึกษาธรรมะเนี่ยจุดประสงค์คือเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อร่ำรวยเพื่อมีลูกศิษย์หรือว่าเพื่อเกียรติยศหรือเพื่ออะไรเลยสักอย่างเดียวนะคะ แต่เพื่อเข้าใจคือละความเห็นผิดความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ นี่เป็นจุดประสงค์ที่ถูกต้องแม้แต่การที่จะกราบพระรัตนตรัยหรือทำกุศลใดๆทั้งสิ้นนะคะกุศลคือกุศล แต่ว่าขณะที่หวังหรือต้องการขณะนั้นเป็นโลภะทั้งหมดซึ่งเป็นสมุทัย ให้ทราบว่าสมุทัยอยู่ที่ไหนคือขณะที่ต้องการ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะศึกษาพระธรรมได้ผลจริงๆนะคะคือรู้ว่าศึกษาเพื่ออะไร และรู้ว่าพระธรรมคำสอนทั้งหมดเนี่ยค่ะเพื่ออย่างเดียวคือเพื่อการละ โดยเฉพาะละอะไร สมุทัย ทุกคนคงรู้จักอริยสัจสี่ใช่ไหมคะทุกขอริยสัจ สภาพธรรมะที่เกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทุกขสมุทัยอริยสัจจะ โลภะแน่นอน เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าเราไม่ได้รู้จักโลภะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าโลภะเป็นสิ่งที่ควรละแต่ถ้าเป็นผู้ที่ตรงต้องตรงตั้งแต่ต้นนะคะคือตรงคือรู้ว่าพระพุทธศาสนานั้นเพื่อละ ละอะไร ละความไม่รู้ละความไม่เข้าใจละความเห็นผิด เนี่ยค่ะเป็นต้นตอที่จะต้องละ ละโลภะ ซึ่งเกิดร่วมกับความเห็นผิด เพราะฉะนั้นขณะที่ศึกษาธรรมะเนี่ยจุดประสงค์คือเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อร่ำรวยเพื่อมีลูกศิษย์หรือว่าเพื่อเกียรติยศหรือเพื่ออะไรเลยสักอย่างเดียวนะคะ แต่เพื่อเข้าใจคือละความเห็นผิดความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ นี่เป็นจุดประสงค์ที่ถูกต้องแม้แต่การที่จะกราบพระรัตนตรัยหรือทำกุศลใดๆทั้งสิ้นนะคะกุศลคือกุศล แต่ว่าขณะที่หวังหรือต้องการขณะนั้นเป็นโลภะทั้งหมดซึ่งเป็นสมุทัย ให้ทราบว่าสมุทัยอยู่ที่ไหนคือขณะที่ต้องการ เพราะฉะนั้นก็เริ่มจากการฟังค่ะหรือการศึกษาจะเป็นการอ่านก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นเรื่องสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ในขณะเดียวกันที่ฟังนะคะหรือจะอ่านก็ตามแต่ให้พิจารณาให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ ให้รู้ให้เข้าใจตั้งแต่ขั้นฟังขั้นพิจารณาจนถึงขั้นสติเกิดระลึกเพื่อที่จะศึกษาอีกระดับหนึ่งนะคะคือศึกษาลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏในขณะนี้ นี่คือจุดประสงค์ค่ะเพราะเหตุว่ามีสภาพธรรมะแต่เกิดมาไม่รู้สภาพธรรมะจนตาย แต่เมื่อมีสภาพธรรมะและมีโอกาสได้ยินได้ฟังเรื่องสภาพธรรมะซึ่งต้องเป็นปัญญานะคะจึงจะสามารถรู้ได้ว่านี่เป็นสภาพธรรมะ ถ้ามิฉะนั้นก็ยังคงจะมีความคิดเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรก็เป็นตัวเราก็ไม่เดือดร้อนแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจากโลกนี้ไปก็ต้องเกิดอีกแล้วก็เต็มไปด้วยขณะจิตซึ่งสั้นมากนะคะเกิดดับตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือเลย ทุกชาติทุกชาติที่จะเป็นอย่างนี้โดยที่ว่าไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสผู้ที่ได้มีบุญที่สะสมไว้แล้วเนี่ยนะคะก็ฟังสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏให้เข้าใจเพื่อที่จะถึงขั้นต่อไปนะคะคือปฏิปัติสัทธรรมะ
ขอบคุณครับ
ก็ใครจะขอกลับไปทบทวนและเรียนถามนะคะคือว่าเหตุให้เกิดทิฏฐิคตสัมปยุตประการที่หนึ่งก็บอกว่ามีความเห็นผิดเป็นอัธยาศัยนะคะ ทีนี้ที่ว่ามีความเห็นผิดเป็นอัธยาศัยเนี่ยค่ะแสดงว่าจะต้องมีการสะสมความเห็นผิดอยู่เป็นเนืองนิดมาแต่ อดีต เนิ่นนานมาแล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะการสะสมความเห็นผิดมานั้นก็เป็นไปโดยความไม่รู้ตัวแล้วก็คือว่าไม่รู้ว่าความเห็นความเชื่อของตนนั้นเป็นความเห็นผิดนะคะทีนี้ถ้าหากว่าตัวเราเองมีความเห็นผิดหรือว่าบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ตามที่มีความเห็นผิดเป็นอัธยาศัยเนี่ยนะคะแล้วก็เราจะมีแนวทางยังไงที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีอัธยาศัยสะสมความเห็นผิดมานั้นให้มีความเห็นถูกเพราะว่าคือได้กล่าวแล้วว่าไม่รู้ตัวที่ว่าตัวเองมีความเห็นผิดนะคะขอเรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์ค่ะ
ก็มีหนทางเดียวนะคะคือพระธรรมเท่านั้นค่ะ ไม่ทราบจะช่วยยังไงอย่างอื่น
พระธรรมทีนี้ถ้าไม่ฟังก็
ถ้าไม่ฟังก็ไม่มีทาง
ไม่มีทางอื่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทีนี้โดยมากเราจะคิดถึงช่วยคนอื่นใช่ไหมคะแต่ว่าตัวของเราเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้ที่ละเอียด
ค่ะ ค่ะ
ที่จะรู้ว่าความเห็นผิด ที่เป็นความเห็นผิดชัดๆเนี่ยเราไม่มีนะคะแต่ว่าความเห็นผิดเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยยังมีไหม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลจริงๆเวลาที่เราคิดถึงคนอื่นขณะนั้นก็เป็นจิตที่มีคนอื่นเป็นอารมณ์นะคะแล้วก็จะคิดถึงช่วยเขาเนี่ยซึ่งความจริงแล้วก็เป็นแต่เพียงความคิดของเราขณะนั้นที่เกิดขึ้นที่คิดจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
นี่โดยปรมัตถ์ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเป็นผู้ที่ระลึกลักษณะสภาพของจิตบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจถูกขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเนี่ยต้องปฏิบัติกิจของตนเองค่ะ
ค่ะ
เราอยากจะช่วยคนอื่นเนี่ยจริงถ้าเขาพร้อมจะให้ช่วย
ค่ะ
มีข้อแม้อยู่นิดเดียวค่ะถ้าเขาพร้อมจะให้ช่วยเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเราช่วยได้ทันที แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมคิดว่าจะ ไม่สำเร็จนะคะแล้วก็คงจะเสียเวลา
พร้อมนี่หมายถึงว่าเขาอย่ายินดีที่จะรับฟังพระธรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ทราบคุณกฤษณาอยากจะช่วยใครบ้างคะ
ก็พวกพี่น้องนะคะที่ยัง
เท่านั้นเหรอคะคนอื่นล่ะคะ
คนอื่นด้วยค่ะที่รู้จัก
ค่ะเพราะฉะนั้นที่เราทำอยู่เนี่ยคือการช่วยแล้วใช่ไหมคะคือช่วยตัวเราเองให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องขึ้นเพื่อว่าเมื่อไหร่ที่เราสามารถจะช่วยคนอื่นได้ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ข้อสำคัญที่สุดคือไม่ว่าเขาจะเป็นใครเมื่อเขาพร้อมที่จะรับฟัง เพราะฉะนั้นเราจะเลือกบุคคลไม่ได้ว่าจะช่วยญาติหรือจะช่วยเพื่อนนะคะแต่ต้องเป็นคนที่พร้อมค่ะ คุณกฤษณาเบาใจขึ้นไหมคะที่ไม่คิดเจาะจงจะช่วยคนนั้นคนนี้แต่ว่าพร้อมที่จะช่วยใครก็ได้ที่เขาพร้อม